สวัสดีครับนี่ก็มาถึงนครปฐมนะครับเนาะ
สวัสดีครับช่องเสี่ยเอกพารวยที่พี่น้องเอฟ
มาเมืองแม่ครูเพิ่นจะหยิบตัวใดนะครับมื้อนี้ครับผม
ซี มื้อนี้ กสิเลี้ยงอาหารปูแล้วก็สิพาแวะเมืองลอตเตอรี่นะครับ เด็ดเด็ดจากช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับ ครับ ผมไปฟังกันครับผม
เหลียบ่น้อเหลียบ่น้อวันนี้ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับเนาะตอนสายๆก่อนที่เดินทางกลับบ้านนะครับอากาศดีนะครับ เสียงน้ำทะเลเป็นคลื่นนี่ครับผมนี่ก็เป็นเลขห้องนะครับเนาะเบิ่งกันไว้ให้เต็มๆเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมก่อนสิเดินทางกลับนะครับแล้วก็ได้ถ่ายให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนะครับเนาะฝันดีบ่ครับเมื่อคืน
โอ้ยบ่ฝันเลยค่ะ
คือบ่ฝันเนาะบัดนี้
นอนหลับดีหลายค่ะโกนบ่แม่นบ่เสีย
อืมถ้ามักถ้าชอบก็ไปซื้อไว้เด้อครับเด้อเลขห้องก่อนสิกลับนะครับก็ถ่ายให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนะครับเนาะ
อาหารปูมาขึ้นจากโต๊ะใหญ่ค่ะ
ครับผมถ่ายเรียบร้อยแล้ว
สเต็กข้างหน้าระเบียง
ครับถ่ายเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อทานเลยมาค่ะ
ครับเจวันเป็นไงครับมัน
ระวังตก
อากาศดีป่ะครับผม
ค่ะบรรยากาศดีบ่บ่หนาว
บ่หนาวนะครับเนาะ
บ่หนาวบ่ร้อนค่ะ
อยู่นี่บ่หนาวเด้อครับเด้อมันกลับอุดรเขาว่าหนาวอะไรเขาว่า
อืม เตรียมเสื้อแขนยาวมาอยู่ค่ะเตรียม
ครับผม
ค่ะ
ครับนี่ก็เป็นอาหารเช้านะครับอาหารฝรั่งนะครับก่อนเดินทางกลับนะครับเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับนี่เป็นบรรยากาศนะครับชิลๆนะครับริมทะเลนะครับเนาะบรรยากาศดีนะครับเด้อว่างๆก็มาเที่ยวกันนะครับเนาะนี่อาหารเช้ามีอาหารเช้าอาหารแลงให้นะครับเนาะอาหารมีหลายอย่างครับผมว่างๆก็มาเที่ยวมาหากันได้นะครับเนาะโดนๆพาปูมาเที่ยวทะเลเทื่อนึงนะครับเนาะเอาบรรยากาศไปฝากพี่น้อง เอฟ ซี นำกันนะครับเนาะเป็นบรรยากาศสวยงามนะครับบรรยากาศดีครับผมสวัสดีครับนี่ก็มาถึงนครปฐมนะครับเนาะมาเมืองแม่ครูเพิ่นจะหยิบตัวใดนะครับมื้อนี้ครับผมเหลียบ่น้อเหลียบ่น้อวันนี้
ไม่มีค่ะหมด
อืม
อืม
เดี๋ยวเอาเลขรถดีกว่า
เลขรถนะครับ
สี่แปดสี่มีไหมคะแปดสี่สี่แปด
แปดสี่
โอ้ยไง แปดสี่
แปดสี่นะครับ
เออ
สี่แปด สี่แปดหมด
เออ เออ เออ
นี่เสกเอาเก้าศูนย์นะครับเด้อ เหมือนเดิมครับผม
อืม
ไม่ได้รับโอนนะ
แล้วก็จะเอาเก้าศูนย์เดี๋ยว
ไม่ได้รับโอนพี่ต้องไปกดมาเลย
เก้าศูนย์นะครับ
มันมีตู้ออมสินนะ
สี่เก้าศูนย์
ที่ออมสินไม่มี
เดี๋ยวนำมาเก้าศูนย์
ตัวออมสินเขาเก็บไปแล้ว
ไปกลับได้นะ
แม่ครูเก้าเก้าศูนย์นะครับเหมือนกันนี่ครับเก้าศูนย์นะครับเด้อ
เราเป็นลูกแค่ลูกจ้างอันนี้มีเจ้าของเราต้องเราไม่ไม่ได้รับโอนค่ะ
มักจะไปจับไปหาจับไว้เลยครับเนาะ เฮาสิรวยไปนำกันนะครับเนาะ
นี่ค่ะอันนี้ อันนี้สามใบสามร้อยห้าสิบนะคะลูกค้า
สวัสดีครับครับบรรยากาศนะครับผมนี่นะครับเสี่ยเอกก็ได้ยิบมาแล้วนะครับ
อันนี้สองใบสอง ห้าร้อยห้าสิบค่ะ
จังหวัดนครปฐมนะครับเนาะ
ถ่ายลงรถสามคันเรียงกันทะเบียนเดียวกันทั้งสามคัน
ครับ เออครับผม
ถ่ายนะแม่
แปดสี่ป่ะครับ
แม่ค่ะ
อืมทะเบียนจอดเรียงกัน
รอต้องไปเบิ่งก่อนค่ะว่ายังไง
ครับผม ทะเบียนรถนะครับมาจอดอยู่นครปฐมนะครับตอนนี้ เลขรถคือกันหมดเลยครับสามคัน นี่นะอันนี้ก็แปด โอ้ครับผม จอดเรียงกันเลยครับ โอ้เต็มเต็มเลยครับ สามคันเรียงกันเลยครับจอดกัน สี่แปดคือกันเนาะเมื่อนี้เสี่ยเอกก็ได้ขับรถคันนี้มานะครับ ที่จังหวัดนครปฐมนะครับเนาะ นี่แม่คู่กำลังเดินทางครับ
เจสามคันเลยเจ
สามคันเลยครับเมืองเลยครับโอ้ไปเป็นไง นี่นะครับผม สวยงามนะครับ แปดสี่นะครับ เสี่ยเอกได้มาจอดอยู่ปั๊มของนครปฐมปั๊มใหญ่เฮานะครับเนาะ ครับผม
สวัสดีค่ะนี่น้องหญิงเนาะค่ะสิพามาเบิง อันนี้มาจอดปั๊มใหญ่เนาะน้องหญิงเนาะที่ปูบอก เอาเดี๋ยวอัน ปูบอกเขาขี่รถคันใดมาให้เติมน้ำมัน
ค่ะ
อ่า
หกแปดสี่
อันนี้ว่าเป็นเรื่องบังเอิญแล้วค่ะ เอา น้องหญิง คันนี้
สามสองแปด
แล้วปูบอกว่าตอนกลับให้เติมจักบาทน้องหญิงย่างไปเบิ่งขั้นที่สาม นี่ค่ะ
เจ็ดสองสี่แปดจ้ะ
อืมว่าเป็นเรื่องบังเอิญค่ะอ่ะขั้นนั้นกับสองแปดสี่ได้น้องหญิงขั้นนี้สองสี่แปด
สามเข้า
สามขั้นเลี่ยงกันค่ะล่องไทย นี่ค่ะ
สามสี่แปดแปด
ไม่ใช่เรื่องมันบังเอิญได้นี่น้อง อืม สามขั้นเลี่ยงกันเอาค่ะ ไปเบิ่งแม่คู่ยึดตัวไหนเนาะค่ะเนาะ
เด้อพี่น้อง เอฟ ซี มาเล่นน้ำทะเลนะครับขี่ม้าไปนำกันนะครับเนาะ บรรยากาศชิลๆนะครับวันนี้ โอ้โหริมทะเลก็สวยครับ บรรยากาศดีมาก
ชิ
จอดถ่ายรูปกันวะ
วๆเลย
ได้เลยนะแต่ถ่ายรูปก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวเราก็ปุ๊บเราจะเอาม้าลงไปในน้ำเราไปถ่ายน้ำ
โอ้สวยเลยใช่ไหม
เข้าได้เลยนะครับหนูจะจะจะ
<laughs>
จะกอดคอแล้วน้องม้า ขออนุญาตพี่ม้าฉี่แป๊บนึงครับ แต่ว่าลูกอะไรเนี่ยเขาไม่ต้องไปเลย
สวยงามมากเลยพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
ช่างก็หามุมเลยนะครับว่าจะให้หันหน้าม้าด้านไหนที่มันไม่ย้อนย้อนแสง
ครับผม
จะต้องบอกเลยนะครับ เราไปถ่ายในน้ำตรงด้านนู้นนะครับ
สวยงาม โอเค โอเค สวย บรรยากาศดีมากนะครับวันนี้
เราดูได้นะครับ
แดดบางๆนะครับ
เราพยายามมองม้าแล้วมองน้ำด้านหน้าเพราะว่าม้ามันขยับเลย ถูกต้องครับคุณหนูสวยแล้วไม่เป็นไรม้า
สวยแล้ว บรรยากาศชิลๆ
การขี่ม้าครั้งแรกนะคะ
<laughs> ชิลมากครับวันนี้ เรื่อยๆครับ
ไปลงน้ำด้านนู้นนะครับพี่
ขึ้นน้ำเลย
บรรยากาศชิลๆครับผมวันนี้ สบายๆนะครับวันนี้ เดินเล่นไปเรื่อยนะครับ ริมทะเลนะ บรรยากาศดีมากๆเลย สวยๆ
อาบแดดที่แท้ทรู
<laughs>
ไม่ต้องนอนอาบแดดนะคะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ริมทะเลนะครับ น้องหญิงกำลังขี่ม้านะครับผม <laughs> กำลังจะค่ำแล้วนะครับผมบรรยากาศ
ขี่ม้าอีกแล้ว
ครับผม เจ๊วันอยู่ กลางน้ำเลยครับผม
โอเคค่ะ
เจ๊วันกำลังทำอะไรอยู่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ดูนะ
เหยียบยืนยืน
กำลังเล่นโทรศัพท์นะครับ
ใช่ใช่ ครับ
ยัง เอฟ ซี ครับผม
ครับขอบคุณมากนะครับ คุณแม่ขอบคุณมากครับเป็นรวยนะครับคุณแม่ครับ
บรรยากาศดีนะครับผม บรรยากาศดีมากๆครับผม วิวกำลังสวยนะครับ แม่เจวันมากับเจวัน <laughs> พาไปเล่นน้ำอีกที่หนึ่ง ครับแม่ครูกำลังลงเล่นน้ำนะครับผม บรรยากาศนะครับผม แม่ครูกำลังเดินไปเล่นน้ำกับเจวันนะครับผม วันนี้มาผ่อนคลายนะครับผมช่วงเย็นๆนะครับบรรยากาศดีๆนะครับผม บรรยากาศดีมากๆครับมัน <laughs> ครับผม กำลังลงเล่นน้ำนะครับคลื่นดีมาก คลื่นก็แรงนะครับผม สวยงามมากเลยครับผม คลื่นกำลังแรงนะครับแม่ครูกำลังเดินไปเล่นโต้คลื่นนะครับ <laughs> กำลังโต้คลื่น <laughs> สวยงามมากเลยครับผม คลื่นกำลังดี เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับผม อากาศดีมากๆครับ เดินเล่นน้ำพาปู่เล่นน้ำทะเล เดี๋ยวจะถ่ายน้ำทะเลไปฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมแม่ครูกำลังบ๊ายบายนะครับผม <laughs> บรรยากาศไปด้วยกันนะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เป็นกำลังแรงใจกันแล้วกันนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม แชร์ภาพไปด้วยครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เพื่อเห็นตัวเด็ดๆครับผม บรรยากาศดีมาก ชิวๆนะครับวันนี้ นานๆทีพาปู่มาเล่นน้ำทะเลนะครับผม เอาวิวไปด้วยกัน เสกก็มาถ่ายเป็น วิวสวยๆนะครับผมน้ำทะเลนะครับผม วิวดีมาก เป็นวิวทะเลนะครับที่สวยงาม <laughs> ขึ้นมาแล้วเต้เอา <laughs> <laughs> คลื่นดีมากเลยครับผม
ครับเสี่ยเอกกันแล้วก็เดินทางกลับนะครับเนาะ
ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นแรงแรงใจในกันด้วยกันนะครับ
ขอบคุณเอฟซีที่ชมจากช่องช่องเสี่ยเอกสำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ
มื้อนี้ เสี่ยเอกสวัสดีครับ